สวัสดีชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสดคนที่มีคู่นะครับแล้วก็คนที่มีสถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีเมษนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอทำเป็นคลิปนะครับรายเดือนนะครับเพราะว่าดูแล้วเวลาก็กระชั้นเข้ามามากแล้วนะครับบวกกับช่วงที่ผมหายไปไปดูแลคุณพ่อมานะก็ทิ้งช่วงเวลาหายไปเป็นเดือนเหมือนกันนะครับก็คิดถึงทุกคนนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยววันนี้จะใช้ไพ่ นะครับแยกสำรับกันนะครับสำหรับระหว่างเรื่องราวของตัวคุณกับตัวเขานะครับเรามาดูนะครับตัวตนนะครับของ ชาวราศีเมษนะครับในเดือนนี้นะฮะคนโสด ว่า ตัวคุณนะครับ จะเป็นยังไง ตัวชาวราศีเมษนะครับ ที่เป็นคนโสดนะ ตัวคุณเองนะครับหลายๆคนนะครับชาวราศีเมษนะก่อนหน้านี้นะครับคุณเคยเป็นคนที่ ให้ความรักความเอาใจใส่นะครับกับใครบางคนมาก่อนแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์นะครับหลายๆท่านนะครับอันนี้เป็นการดูดวงโดยกว้างนะไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะครับหลายๆท่านที่เป็นคนโสดนะครับก่อนหน้านี้เจอเหตุการณ์ถูกแทงข้างหลังนะครับถูกแทงหลังนะถูกทรยศหรือว่าถูกแบบ แอบคบซ้อนอะไรก็แล้วแต่นะครับมีเรื่องให้คุณรู้สึกว่ามันปั่นป่วนหัวใจมากๆเลยนะครับแต่ว่าในเวลานี้เนี่ยคุณพร้อมแล้วนะที่จะมีความรู้สึกในเรื่องของความรักครั้งใหม่นะครับคุณพร้อมแล้วสำหรับความรักครั้งใหม่นะครับสเตงขึ้นมาจิตใจคุณแก้เขาเรียกว่าคุณเข้มแข็งกล้าแข็งมากพอแล้วนะในเวลานี้นะสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดนะครับคราวนี้ เรามาดูนะครับว่าคนที่จะเข้าหานะครับหรือคุณชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดจะได้เจอในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ สิงหาคมหกสี่นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะ ตัวเขาเองเขาอาจจะเป็นชาวราศีมีนได้นะครับ แล้วก็ถ้าเขาไม่ใช่ชาวราศีมีนนะเขาจะเป็นคนที่ลักษณะมีค่อนข้างแบบลึกลับนะครับทำตัวเข้มขรึมอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เหมือนคนมีเรื่องคิดมากคิดเยอะนะครับซึ่งในท่าทีที่คุณจะได้เจอเขาเนี่ย มันเป็นลักษณะของการที่ คุณจะได้ นะคุณจะได้เจอใน รูปแบบของคนที่ค่อนข้างจะแข็งๆอ่ะ เข้ามาแบบหาคุณแบบเหมือนแสดงความรู้สึกว่าชอบคุณนะแต่เขาจะค่อนข้างแข็งนะครับค่อนข้างเก็บอาการนะครับค่อนข้างที่จะไม่กลัวนะครับว่า คุณจะรู้สึกยังไงนะครับเขาจะเอาความรู้สึกของเขาไว้ก่อนเขาจะแข็งใส่คุณไว้ก่อนเขาจะซ่อนความรู้สึกตัวเองไว้ไม่คุณรู้สึกยังไงทั้งๆที่จริงๆแล้วนะครับคนคนนี้นะเป็นคนที่ข้างในอ่ะ แอบหวังลึกๆนะครับว่าอยากจะสร้างครอบครัวคุณอยากจะคบคุณไปยาวๆนะครับนานๆนะแต่ว่าในความที่ เขารู้สึกแบบนี้นี่ก็คือ มันทำให้ ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เขายัง สามารถที่จะ ไม่เขาเรียกว่าไม่หยุดได้เพราะว่าที่ไม่หยุดได้เพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นการเพิ่งเข้าหากันแต่ถ้าเกิดว่าคุณหยุดอยู่กับเขาเขาก็พร้อมจะหยุดนะครับแต่ว่าณเวลาเนี้ยมันยังไม่ใช่เวลาที่แบบมันจะมาตกลงปรงใจกันแน่นอนเหตุเพราะอะไรเหตุเพราะว่า เราเพิ่งรู้จักกันนะครับ ไม่ว่าคุณกับเขานะครับจะเป็นอยู่ในสถานะไหนมาก่อนนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ยังไม่เคยรู้จักกันนะหรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับจะเป็นคนที่มีบุคลิกแบบ เป็นคนคิดมากนะครับแล้วก็เป็นคนปากไม่ตรงกับใจถ้าพูดกันตรงๆนะครับการที่มี Temperance ขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจพอสมควร ปากพูดว่าไม่แต่ใจบอกว่าใช่นะครับคนคนนี้จะเป็นอย่างนี้นะแล้วคราวนี้ ขอดูหน่อยนะครับขอดูกันดีกว่าว่า ในเรื่องราวตรงนี้ของคนโสดนะครับ ตัวคุณคุณจะ ทำอย่างไร และตัวเขาเขาจะทำอย่างไร ตัวเขาเองนะครับอย่างที่บอกนะ เขาจะเป็นลักษณะแบบ โท่งๆเข้ามาเลย เขาจะโท่งๆเข้ามาเลยคือ เหมือนพยายามที่จะเข้ามาเพื่อ พิชิตใจคุณให้ได้นะครับแบบโท่งๆโต้งๆเข้ามาเนี่ยแหละ แบบไม่ค่อยอ้อมค้อมนะครับในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ย พอคุณเจอลักษณะนี้เข้าไปเนี่ยการที่เขาบุกเข้ามาตรงๆ ถามว่าคุณรู้สึกดีไหมคุณก็รู้สึกดีแหละแต่คุณก็ยังรู้สึกมัน เหมือนกับว่าคุณยังประหลาดใจยังไม่พร้อมที่จะรับนะครับแล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะใช้เวลามากกว่านี้ในการจะดูเขานะครับ สำหรับคนโสดชาวราศีเมษนะครับก็ถือว่าถ้าเกิดเพิ่งรู้จักกันก็เป็นเรื่องของเวลานะครับที่จะต้องให้เวลามันดำเนินการไปนะครับตรงนี้ถือว่า ดีนะครับไม่เลวไม่เลวไม่เลวนะสำหรับคนโสดชาวราศีเมษนะคราวนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่า ไพ่ Miracle นะครับ จะแนะนำอะไรกับคนโสดชาวราศีเมษนะครับในการที่เจอคนคนนี้นะครับ บุกเข้ามาอยู่ดีก็มาบอกรักบอกชอบคุณตรงๆนะ แบบจีบแรงอ่ะเข้ามาหาแรงนะครับคนนี้นะ ไพ่ Miracle นะครับอยากบอกอะไรคนโสดชาวราศีเมษ ขอสามคำนะครับที่ไพ่ Miracle จะแนะนำให้กับคนโสดชาวราศีเมษ อือหือ คนที่เข้ามานะ งานดีแหละแต่ว่า เข้ามาลักษณะที่แบบตรงเกินไปจนทำให้คุณรู้สึก ระแวงเหมือนอย่างคือ ที่มีสามดาบขึ้นมาเมื่อกี้ในบทสรุปของตัวคุณชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดนะครับขอขยายเกลียด คือ บางทีเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าการที่เขาเข้ามาเร็วแรงเกินไปโดยที่แบบเหมือนเข้ามาจู่โจมนะครับ ทำให้คุณรู้สึกไขว้เขวได้นะว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่คุณเองคุณก็รู้สึกว่าอืมคนคนนี้เป็นคนที่ ก็ใช้ได้นะครับในระดับหนึ่งนะเป็นคนที่อย่างที่ไพ่บอกนะครับว่าเป็นคนที่งานดีนะครับคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวชาวราศีเมษนะครับที่เป็นคนโสดว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคนมีคู่ชาวราศีเมษนะครับ ตัวคุณเป็นอย่างไรนะครับคนมีคู่ชาวราศีเมษ แล้วคู่ของคุณชาวราศีเมษในเดือนนี้ สิงหาคมนี้เขาคิดอะไร สำหรับตัวคุณชาวราศีเมษนะครับ คุณเองคุณคิดว่า ตัวคุณเองเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า ในความวุ่นวายที่คุณเจอคุณอยากจะหลบนะคุณอยากจะหลบไป ออยู่ในที่สงบสงบเงียบๆนะครับที่ไม่ต้องพบเจอความวุ่นวายนะครับที่ไม่ต้องเจอพบเจอความวุ่นวายให้คุณรู้สึกลำบากใจนะครับแล้วคุณก็รู้สึกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีเมษที่เป็นคนมีคู่นะบางทีคุณพยายามหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คู่ของคุณนะครับแต่ก็เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเนี่ยก็ให้ความรู้สึกแบบ เหมือนอยากจะเซอร์ไพรส์บางอย่างนะโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับและทีนี้ ในส่วนของคู่ของคุณตรงนี้เนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าบางทีการที่คุณเซอร์ไพรส์เขาผมไม่รู้ว่าคุณไปเซอร์ไพรส์อะไรกันนะในเดือนนี้นะครับมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาตั้งรับไม่ทันนะแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบเขาอยากจะอยากให้คุณประหยัดไว้มากกว่านะครับเก็บเงินไว้ทำเรื่องอื่นดีกว่านะเอาเอาเงินไปทำเรื่องอื่นดีกว่าไปลงทุนในเรื่องอื่นดีกว่านะครับแต่เขาก็รู้สึกว่า สิ่งที่คุณให้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเซอร์ไพรส์ด้วย เรื่องของของวัตถุหรือว่าในเรื่องของความรู้สึกตรงนี้เนี่ยเขาเองเขายังไม่พร้อมที่จะรับนะครับอย่างบางคนเนี่ยกรณีเนี้ย ถ้าคุณเป็นแฟนกันอยู่แล้วอยู่ดีๆคุณไป เหมือนกับว่า อยากจะขอเขาแต่งงานนะครับหรือขอมั่นอะไรเงี้ยเขาเองเขาอาจจะยังรับไม่ไหวในเวลานี้นะครับเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย การที่คุณ อยู่นิ่งๆนะครับอยู่นิ่งๆนะเขาจะรู้สึกว่าเขาจะสบายใจมากกว่านะครับคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนช่วงนี้ชาวราศีเมษค่อยๆอยากจะดูแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเคยเจอเรื่องที่เหมือนกับว่ามาเร็วไปเร็วมาก่อนนะครับในช่วงก่อนหน้านะครับสำหรับชาวราศีเมษนะแล้วก็สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็ตัวคุณเองเนี่ย คุณอาจจะ รู้สึกว่า สิ่งที่คุณอยากจะมอบให้เขาเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณเนี่ยเก็บมานานนะเก็บงำมานานนะถ้าคุณก็อยากจะมอบให้นะครับบางทีมันอาจจะเป็นของมีค่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วทีเนี้ยตัวเขาเองอ่ะเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขายังไม่พร้อมจะรับนะครับแต่ถ้าเกิดว่า คุณนะครับต้องการที่จะให้เขาจริงๆเนี่ย เขาก็จะบอกให้คุณเก็บไว้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเขากลัวว่าเขาจะเอาไปใช้ทำเป็นเรื่องอื่นมากกว่าดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวของที่มีค่านะครับในเรื่องนี้นะ น่าจะมากกว่าเรื่องของความรู้สึกนะครับ คราวนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่า เหมือนจะได้ของนะเหมือนชาวราศีเมษที่มีคู่ เหมือนคุณจะเป็นคนให้ของเขาอะนะ ให้ของคู่ของคุณ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ไพ่ Miracle จะแนะนำอะไร คนที่ มีคู่ ชาวราศีเมษ หัวล้อหรูหราพรีเมียมแปลว่าชาวราศีเมษที่มีคู่นะ ในเดือนนี้นะครับคุณอาจจะซื้อของอะไรที่เป็นของมีราคาเซอร์ไพรส์คู่ของคุณแน่ๆเลยนะแต่ว่าเขาเองเขาไม่พร้อมจะรับนะครับถ้าเกิดว่าคุณคิดจะทำแบบนี้นะ คุณลองปรึกษาเขาดูว่าหรือลองแยบๆถามเขาดูก่อนนะครับว่าถ้า มีของชิ้นหนึ่งที่จะให้ นะครับ เขาอยากจะ ได้อะไรหรือว่าเขาอยากจะให้หรือลองไปแยบๆถามว่าอยากจะให้เราทำอะไรให้เขาไหมอย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราไปเซอร์ไพรส์เขานะครับด้วยการให้ของหรือให้วัตถุที่มีราคากับเขาไปเนี่ย เขาจะคู่ของคุณนะครับชาวราศีเมษนะเขาจะคิดเยอะคิดมากนะครับถึงแม้ว่าของของสิ่งนั้นจะเป็นของที่มีราคาหรือเป็นของที่ดูดีก็ตามนะก็เป็นคำแนะนำจากไพ่ Miracle นะครับให้กับคนมีคู่ชาวราศีเมษนะครับ และคนที่มีสถานะไม่ชัดเจน ร่วมกับชาวราศีเมษ สำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมษนะครับตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณมีความหวาดระแวงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจนะแล้ว ตัวคุณเองคุณก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องบางอย่างที่มันคาใจและคุณอยากจะไปลุยลุยอ่ะคุณอยากจะไปดูให้มันรู้เรื่องไปเลยว่าไอ้สิ่งที่คุณลังเลใจอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับ สถานะความสัมพันธ์ที่คุณมีกันอยู่ตอนนี้นะครับในขณะที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมมาคุณร่วมกันกับคุณชาวราศีเมษนะครับ ตรงนี้ณเวลานี้เนี่ยตัวเขาเองนะเขามีบางเรื่องที่ต้องทำนะครับบางทีเขาอาจจะมี การ ขัดใจกันนะครับการขัดใจกันกับคนในครอบครัวแม่ของเขานะครับอาจจะเป็นแม่ของเขาเนี่ยรู้สึกไม่เห็นด้วยกับการที่ คุณทั้งสองคนนะครับคบหากันอยู่ในเวลานี้นะครับอาจจะมีหรือถ้าไม่แม่เนี่ยก็อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับในที่ในขณะที่ฝ่ายชายเนี่ย เงียบเป็นฤาษีเลยคือเขายังไงก็ได้เขาไม่ยุ่งกับใครนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้นะแต่ว่านะครับ มันก็มีเหตุอยู่เหมือนกันนะตรงที่ว่า คุณเองอ่ะตัวเขาเองอ่ะเขามองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแต่มันก็มีความขัดแย้งนะครับอีกอย่างหนึ่งตรงที่มีเดทขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมจะขอขยายเดทว่าเดทออกมาเพื่ออะไรนะ โอเค บางทีเนี่ย คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณเนี่ย ผมมองแล้วแหละว่า มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของแม่เขาแต่มันอาจจะเป็นการที่เขาเนี่ยอาจจะมีใครอยู่อีกคนนะครับโดยที่ไม่ได้บอกคุณนะคุณถึงได้รู้สึกลังเลใจนะชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ซึ่งเขาไม่ยอมนะครับการที่เขาไม่ยอมตรงนี้เนี่ยการที่คนอีกคนหนึ่งของ คนเขาเรียก ขออนุญาตนะครับขอโทษ การที่ คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณชาวราศีเมษเนี่ย เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะครับหรือเขาอาจจะซ่อนใครไว้คนหนึ่งแล้วคนคนนี้เขาไม่ยอมนะครับแล้วเขาก็จะเงียบไปนะครับมันทำให้ชาว คนที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับชาวราศีเมษเนี่ย เลือกนะครับที่จะตัดสินใจนะครับจบนะครับเพื่อมาขยับขยายความสัมพันธ์กับคุณชาวราศีเมษนั่นเองนะสำหรับเรื่องตรงนี้นะครับไม่แปลกเลยนะครับว่าทำไมชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนถึงได้รู้สึกหวาดระแวงตรงนี้นะครับ บางทีคุณอาจจะเข้ามานะครับทีหลังนะครับคุณอาจจะเข้ามาทีหลังคนคนนี้ซึ่งเขาอยู่ในที่ตำแหน่งนี้ของเขามาก่อนนะครับ เขาอาจจะได้คบนะครับหรืออาจจะได้คุยกับคนที่ มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณมาก่อนนะครับมันก็เลยทำให้คุณอยากจะไปพิสูจน์ดูให้รู้แน่ว่าตกลงความชัดเจนมันเป็นยังไงกันแน่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัว คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณนะครับไม่แปลกใจแล้วนะตรงนี้นะคราวนี้ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะครับว่าคุณจะทำยังไงนะแต่ดูแล้วว่าเขาเลือกคุณนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า ไพ่ Miracle นะครับจะแนะนำอะไรนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของความสัมพันธ์ ของ ชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับในเดือนสิงหาหกสี่นี้นะ ขอสามคำ เอาละ คราวนี้ต้องขยายนะครับ ในการที่คุณชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ มันเกิดเหตุลักษณะที่ว่าคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณเนี่ยเขาจะต้องไปจบกับคนอื่นเนี่ยเพื่อมาเริ่มใหม่กับคุณนะครับหรือเพื่อมาสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเป็นการคบหาดูใจกันให้มันแบบ จริงจังกันมากขึ้นเนี่ยตรงนี้คนที่เฮงนะคือคุณนะแต่ในขณะที่อีกคนนึงเนี่ย เขา หมดโปรนะครับแล้วเขาก็จนใจนะครับในขณะที่ มันมีความสัมพันธ์ที่เติบโตตรงนี้แต่ก็มีอีกคนหนึ่งที่ลำไยตรงนี้ด้วยนะครับที่เขา รู้สึกว่ามันจำใจมากๆเลยกับการที่เขาจะต้องออกไปจากความสัมพันธ์ที่เขาเคยมีมากับ คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณชาวราศีเมษนะครับมาก่อนหน้ามาก่อนหน้านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีเมษนะครับก็ ขออภัยนะครับที่มาล่าช้าแล้วก็ทิ้งช่วงหายไปเป็นเดือนด้วยนะเพราะว่าไปดูแลคุณพ่อมานะครับเพราะคุณพ่อป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะก็ต้องขอโทษที่มาช้าแล้วก็คราวนี้ก็เลยดูเป็นลักษณะของความสัมพันธ์นะครับในช่วงเดือนนี้ให้นะครับทีนี้ สำหรับท่านที่เพิ่งผ่านมาเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับผมฝากกดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์นะครับเพื่อสนับสนุนกันหรือว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับใครที่อยากพูดคุยอะไรกับผมทิ้งข้อความไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาดูนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ